ไปไหนนี่เซียนฟุกนี่
ดักหนูครับวันนี้
<laughs> ดักหนูติ
ดักหนู
โอ้มันหมานเด้อมันหมานเด้อ พามันดักหนูเด้อเนี่ย เซียนใหญ่ในพานฟุกด้วยนี่ อันดับหนึ่งแห่งกระทุ่มแท่นเลยนี่
รอยเขามาทำทางยิงเลยครับ
โล่งเลยเนาะ แสดงว่ามาหลายได้นี่ จะกระเซียนไหนเป็นเซียนไหนเลยพี่วะนี่ ดูว่าโล่งเลย
หลายเซียนอยู่
แต่ว่าบรรยากาศมันก็คือได้ เนาะ
ครับ
ยามันหลาย
ลงไปทางไหนได้เนี่ยโอ้ บุกป่าบุกเขา
เอาลุยไปหมดเลยเอง ไม่งั้นเขาจะเรียกทีมงานเลาะทุ่งนี่ กับแรกใช่ไหมนี่
โอ้ดูทาง เซียนลืมเลย
ลอยเขาลอยใคร
รอยอันนี้รอยเขาอ่อยข้าว
ใครมาอ่อยไปล่ะน้องนี่
ฮะ
ใครมาอ่อย
ครับรอยผมอ่อย ลองดูกับแรก โอ้ถุงมือไม่ได้เอามา
ยังไม่ได้หนูเลยนี่มือเจ้าของมัน
ดีด <laughs> ลั่น
<laughs> กับแหลกด้วยนี่ ขี่มันนี่ท่าน
ขี้เก่า นี่ขี้เก่า
นั่นเลย ว่าแล้ว โอ้ คือไม่น้อนี่เนาะ ลองดูลองดู
โอ้ขี้ ก้อนเบลเลยขี้
แสดงว่าตัวใหญ่เฮ้ ขี้ใหญ่ตัวใหญ่ดิ
ใช่ขี้ใหญ่ตัวใหญ่ ดีดมือก็ใหญ่
นี่มีรูปพร้อม
มัด
ถ้าตัวใหญ่มันลากไปไหนดินี่
ใช่
มาตอนเช้ากลับหายพวกนี้ เอ้า
ไม่หายแล้ว
นี่เซียนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่ ไทเปได้ไม่ใช่ไทยแลนด์ ไหน กลับเลยกลับเลยหมานแท้หมานแท้ มันจะเอาตรงนี้นึงใช่ไหมนี่
อย่างนี้แหละ นี่ดูรอยขี้เขา อยู่ทางเดิน เป็นทาง
อันนี้เนียนกริบเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะมันหยุดกันเลย
แล้วก็
หยุดสายซะด้วยนะ
กวาดหน่อย ขุดหลุม มอบมอบมอบ ทางเขา
มันต้องเอามีดมาได้ปะ <laughs> ดักไว้แล้วก็ประทัดมันจุดคือไอ้นู่นนี่
ยิงหนูบรรทัดจุด หนูโดดย่อง แล้วก็
เอา
ใส่ในนี้หน่อยนึง แล้วก็ใส่ไว้ในทาง
ที่ไม่แปลกใจน้องๆที่ผสมลำ จกออกหอมเลยนะ
จกออกหอม นี่ก็รอย ดูรอยเขากัด อะไรบ้าง มีรอยวิ่ง รอยทางเข้านี่ครับ
เออเฮ้ย นี่นะ คือว่า แถวนี้เปลี่ยนดีเลยเนาะ โน่นน่ะนู่น
ไปดูโน่นนะอ้อยตรงอ้อยตายนะ รอยเขากัดเชื่อผมเลย
กินข้างล่างเนาะ
เห็นไหมรอยอ้อยข้างบนตาย
กัดข้างล่างข้างบนเลยตาย
หนูอะไรนอกกัดหนูท้องขาวนี่กัด หนูก็ปกใหญ่ ดูครับ
อะไร
ละเอียดเลย มอง ดูรอยเขากัดนู่นดูขี้ก็
โอ้เป็นกล่องเลยเนาะ นี่เนาะ
นั่นเลยครับ นี่ นะครับดูรอยเขากัดขาดเลยนะครับเนี่ยหนู
กินแล้วคายไปซะด้วยนะ
ดูข้างใน เขาเรียกกินแล้วก็ขี้ ดูครับดูขี้ครับ ดูขี้
ขี้ไม่รู้ตังนะผม
นี่ กินแล้วก็ขี้ครับผม
นี่ของอ่อยของอ่อย ลำผสมเขาแม่หอมเลยนะ
จะเดินเข้าเหยียบ
ใครเหยียบนี่คนหรือหนู
คนเหยียบ
เสียงฟุกกำลังใส่หนูกำลังดักหนู หมดไหมนี่เขาอ้อยนี่
โอ้ยไม่หมดหรอกพี่
นี่ พี่บอกแล้วถ้าหมดเวลากระสอบซื้อหนูกินดีกว่ายังไง
เอาไปทิ้งไว้ไหนอ๋ออยู่นี่
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันนี่ เอาเลือกทำเลอันสุดท้ายอันสุดท้ายนี่เนี่ยสำคัญฟุก
อันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่สำคัญเลย
โอ้ย
ทำไมไม่เตียนนี่
มันโล่งเกินไปครับ
รูน่ะมันใหญ่ใช่ไหม ต้องทึบๆหน่อยเนาะ
ดักจนเซียนเลยละทีนี้
เอาดีๆเดี๋ยวมันงับมือเจ้าของนะ หมดยังนี่
หมดแล้วครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ ใส่ไว้นี่ก็ได้ครับ
บวกเอามา10เอามา10
ไปมา15ดิ
สำคัญตอนเก็บกับ10ดิ <laughs> หายวันละห้าละห้าละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับฝากรับชมด้วยครับตอนเช้า
ครับ ครับผม เดี๋ยวไปพิสูจน์กันหมานหรือไม่หมานวะนี่
พาไปยำ กับที่เราวางไว้กันเมื่อวานครับ มาดูกันครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า
คิดว่าจะได้จักแต้มนี่
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
<laughs> ไป ปลาเก่าปลาเก่า
หาคน
กลับแหลก จำทางได้แล้วใช่ไหมตอนเข้า ตอนออกจำไม่ได้ จำกลับได้ไหมเนะเฮ้ย
นั่นดิ
เฮ้ย อีกมาทางนี้ไหมฮะ ทางนี้เลยเนาะ
ทางนี้เหรอพี่ พาผมลงเนี่ย อันแรกของเรา
ตรงนี้ใช่ไหม ไม่
ลั่นครับ
ฮะ
ลั่นแต่ไม่ติด
โอ้ เออ
รอยเขี่ย
อ้าว อันแรก
โอ้ยเจอแล้วครับตัวการหนูซิงดูนะดูหางดูหาง
โอ้
โอ้ เกือบขาวเลย อันแรกก็รู้แล้วครับนี่
หมานเลยใช่ไหม
ตัวก่อกวนนี่เห็นเหลือแต่หางครับนี่
เออ
เหลือแต่หาง มับ
อันแรกก็หมานแล้วหมานหาง
ครับ หางหนูซิงด้วย
เอาอันแรกหางอันต่อไปอาจจะเป็นตัวก็ได้
อันที่สอง อันนี้เงียบครับ
เงียบกริบ
เงียบ
อย่าลั่นใส่มือเจ้าของแล้วกัน สามอยู่นี่เฮ้ย
มันต้องเป็นพวก เหยื่อพวกกีไต้เหยื่อปูเหยื่อปูเนาะ ด้าน จะได้ทักแต้มไหมครับดูเรา
ได้ สามแล้ว
สามมันแล้วครับ
สามมาแล้วกินไข่ไปก่อน
ถ่ายไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ได้กินตัว
ไหนเนาะ อันสี่ เงียบ
สีนี่
สี่แล้ว
เงียบกริบ
เงียบเงียบเงียบ โอ้ได้แล้วครับ
เฮ้ยแต้มแรกแต้มแรกไหนไหน
นี่ นี่ครับนี่ครับ
นี
ได้ผ่ลครับได้ผล
เออ
ใสสวยด้วยนี่
อันน่ะอันน่ะอันน่ะแต้มแรกหมันอยู่ วิใหญ่อยู่ดิเฮ้ย
นี่ครับ
เนาะ
นี่
เออเซียนฟุกเป็นไง
แต้มแรกครับแต้มแรก
เฮ้ยตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
เออเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วแต้มแรกแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ เอาออกกัน
โอ้กำลังงามเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นสาวก็จักปีนี่
4 5ถ้าเป็นสาวก็น่าอยู่สักเดือน2 เดือนนะครับ
เออ
2 4 5
จำได้ไหมเนี่ยวี ดูผลงานมันนี่เด้อเซียนฟุก นี่หนึ่งแต้มนี่ก็หมานแล้วเด้นี่เนาะ
ใช่ครับใส่10 อัน
ใส่ 10 อัน
ได้ 15
15
5 อันบวกอีก5 อัน
ได้ตัวหนึ่งได้แต้มหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ดีกว่ากินไข่
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานเลาะทุ่ง เอาฝากเลยน้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานรถทุ่งด้วยนะครับ
ครับผมฝาก Subscribe กดติดตาม ใส่หัวสิงไข่ใส่ต้นหอมผักชีเด้อ <laughs> ป่า
เออ